อรุณสวัสดิ์ทุกคน วันนี้พี่NamDaeng จะมาแนะนำร้านไก่ตัน กล่องสุ่มไก่ตัน Blox Fruits ร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง ถ้าน้องๆสนใจไก่ตัน Blox Fruits นะครับก็ร้านชานมหวานเย็นครับมีให้เลือกมากมายเลยนะครับทุกคนมีทั้งราคา 450 ราคา 300 ก็มีนะครับ อันนี้คือเป็น ID ไก่ตันนะครับถ้าน้องๆอยากวัดดวงนะครับก็กล่องสุ่มนะครับมี 2 กล่องสุ่มนะอันนี้คือกล่องสุ่มราคา 175 บาทนะครับแล้วก็กล่องสุ่ม 99 บาทนะครับก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับไปดูคลิปกันเลยโอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับแบบเดิมนะครับน้องๆก็คือ EP ที่2นะครับวิธีการหาตัวใส่เยอะๆนะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะวิธีการใส่ตัวเยอะๆทำยังไงแล้ววิธีได้ตัวยังไงทำยังไงนะครับก็ EP แรกพี่ลงไปแล้วครับคร่าวๆนะแต่ EP ที่2นี้พี่จะบอกแบบรายละเอียดเลยนะครับแบบคลิปอาจจะนานหน่อยนะก็อดทนดูหน่อยละกันอย่างแรกนะครับน้องๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยละกันถ้าถูกใจก็กดไลค์ด้วยนะกดไลค์กันเยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ออกมากันเยอะๆนะครับทุกคนแบ่งปันความรู้กันใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนไปดูกันเลยก็อย่างแรกนะสายฟรีมันจะมีทั้งหมด3ตัวใช่ไหมครับสายฟรีมี3ตัวนะอันนี้คือพี่ก็คือพี่สายฟรี 100% เลยครับสายฟรี 100% เลยนะถามว่าใส่ตัวเยอะๆทำยังไงใช่ไหมครับคืออย่างแรกมันจะมี3ตัวใช่ไหมสายฟรีมาครั้งแรก3ตัวตัวที่4นะครับก็คือด่านที่5นะน้องๆก็ต้องปลดล็อกนะครับคือให้น้องๆใส่ตัวเนี้ยอันเนี้ยที่พี่บอกคลิปแรกนะคลิปที่การหาตัวนะที่ใส่ตัวพี่ก็บอกนะให้หาใส่ตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับนี่ตัวนี้เลยให้ไปเป็นตัวละครตัวนี้นะครับเราก็เป็นอวตารนะเราต้องเป็นอวตารชุดของ แต่ว่าหาแป๊บนึงครับเพราะเป็นตัวเยอะมากเลยทุกคนอาจจะลายตาหน่อยนะนี่เลยครับเห็นไหมนี่เลย นี่ดูชื่อนะครับนี่นะชื่อ สังเกตง่ายๆครับวิธีดูอ่ะก็คือสังเกตชื่อครับ ให้ได้เวล8ครับ ต้องให้ได้เวล8นะเดี๋ยวไปด่านต่อด่านที่5นะครับ คือเราต้องให้เวล8นะเห็นไหมมันเขียนบอกเลยเอาไอ้ตัวเนี้ยให้ได้เวล8นะครับง่ายๆคือการตีตัวซ้ำครับตีตัวซ้ำเนี่ยตีตัวเดิมๆเนี่ยตีตัวเดิมๆไปเรื่อยๆให้เวลขึ้นนะให้เวลขึ้นเป็นเวล8นะครับสังเกตว่าจะเวลขึ้นยังไงก็คือดูตรงนี้ครับไม่แน่ก็ดูบนหัวก็ได้อะบนหัว level up เนี่ยเห็นไหม ก็ตีให้ได้ตัวแบบซ้ำๆกันหน่อยตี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 ให้เวลขึ้นนะครับประมาณนี้ครับแล้วน้องๆเวลาทำภารกิจเสร็จแล้วใช่ไหมเวล8เสร็จน้องๆก็กดรูปดาวครับกดติ๊กติ๊กติ๊ก2ทีก็ได้กดติ๊กติ๊กติ๊ก2ทีแล้วมันจะรีให้นะครับมันก็เป็น4ตัวนะครับตอนนี้เรามี4ตัวนะทุกคนต่อไปตัวที่5นะครับนี่ อันนี้คือเรามาแล้วนะด่านวันพันแมนนะครับน้องๆอันนี้มันไม่ใช่ไอ้นี่นะน้องๆคือมันไม่ใช่สล็อตตัวนะมันไม่ใช่คือสล็อตตัวนะครับมันคือ double ไข่อะ2อะคือมันจะเป็นตึกตึก2อันอะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้2อันเห็นไหม double ไข่สองทีอ่ะแต่มันไม่ใช่แบบใส่ตัวนะครับใส่ตัวคือตีบอสนะครับน้องๆนี่เราต้องมาตีบอสนะครับ นี่เราต้องมาตีบอสเลยน้องๆนี่ตีนะครับตีบอสจะได้ทั้งหมด5ตัวแล้วนะน้องๆคือทุกการตีบอสแล้วก็ ทำ quest ภารกิจเราเสร็จใช่ไหม เราก็ต้องกดรูปดาวนะครับมันจะขึ้นสล็อตนะทุกคนอย่าลืมนะต้องกดรูปดาวนะมันถึงจะขึ้นนะครับ ตอนนี้เราใส่ได้ทั้งหมด5ตัวแล้วนะเราใส่ได้5ตัวแล้วใช่ไหมทุกคน อันนี้คือตัวที่6ของเราเลยนะครับ ตัวที่6คือเราต้องฆ่าบอสนะครับนี่เห็นไหมฆ่าบอสเลย บอสมันอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆบอสอยู่ฝั่งนี้นะอย่าลืมนะครับบอสอยู่ฝั่งนี้ เราต้องตีบอสนะครับตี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 บอสอะให้เพื่อนมาแบกกันน้องๆสมมุติเราตีตายแล้วใช่ไหมแล้วก็กดรูปดาวต่อครับ กดรูปดาวขึ้นมาปุ๊บ มันก็เป็นทั้งหมด6ตัวแล้วนะน้องๆสงสัยไหมตอนนี้เรามี6ตัวถึงด่านที่10แล้วนะต่อไปด่านที่11แล้วนะครับด่านที่11ก็คือฆ่าบอสอีกเหมือนเดิมนะครับฆ่าบอสอีกบอสอยู่ฝั่งนี้ครับเดินตรงไปเลย ด่านที่11นี่อันนี้คือบอสนะครับน้องๆเราตีปุ๊บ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 บอสตายปุ๊บเราก็กดต่อครับกระเป๋าเราก็กดรูปดาวครับ2ทีติ๊กติ๊กติ๊กตอนนี้เรามี7ตัวแล้วเข้าใจไหมมี7ตัวแล้วต่อไปนะครับไปต่อครับด่านที่12ครับทุกคน นี่ด่านที่12เรามาแล้วอันนี้คือได้อีกตัวหนึ่งนะนี่คือได้ตัวหนึ่งนะภารกิจนี้พี่ก็ยังไม่ทำเลย เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำหลังคลิปนะเดี๋ยวพี่ค่อยทำนะหลังคลิปเดี๋ยวไปนี่ต่อครับอันนี้คือด่านที่12นะเข้าไปเนี่ยเราต้องปลดนะตีปลดให้ได้ก่อนนะตีปลดให้ได้ก่อนเราเข้ามาในเมืองนี้เลยนะอันนี้คือเมืองดันนะทุกคนเมืองดันนะ คือเรามาดูที่ป้ายบอร์ดเลยครับนี่ตรงนี้เลยเห็นไหมถ้าถึงด่านที่25เราก็จะได้อีก1ตัวก็เป็น8แล้วนะนับตามพี่นะ8แล้ว8ด่าน50ก็คืออีก1อันก็เป็น9แล้วก็ ด่านนี้ด่าน125ถ้าถึงด่าน125เสร็จก็ได้อีก1ตัวก็เป็นเท่าไหร่จิบผ่านแล้วลืม8 9 10 11 12 13เห็นไหมมี13ตัวแล้วทุกคนก็ปัจจุบันพี่มี13ตัวเหมือนเดิมนะเหมือนกันเลยเห็นไหม13ตัวก็มีเห็นไหม13ตัวแล้วคือลงดันน่ะโคตรเยอะได้ตัวเยอะมากได้ประมาณกี่ตัว1 2 3 4 5 6ได้6ตัวฟรีๆเลยนะทุกคน ต่อไปก็ตัวที่14ของพี่ก็คือให้หาตัวเนี่ยไอตัวเนี้ย มันคือตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องหาก่อน <laughs> พี่ก็ไม่รู้ด้วยทุกคนเดี๋ยวพี่ขอซูมก่อนนะเอามาให้หมดก่อน นี่มันมีชื่อบอกอยู่นะ พี่มองว่าน่าจะเป็นตัวนี้ว่ะ น่าจะเป็นตัวนี้นะเพราะพี่เคยมีอยู่นะทุกคน MALIM ทุกคน อวตารพี่น่าจะมีนะทุกคนอวตาร อยู่ไหนนะนี่ด่านนี้ นี่ไง MAMALIM นี่เราคลิกมาเลยทุกคน แล้วเราก็ไปทำภารกิจต่อครับ โอ้โหเวล1อยู่เลย ทุกคนมันต้องให้ได้เวลอะไรว่าเวล25เลยฮะมันได้ทำถึงเวล25จะได้อีกหนึ่งตัว โอ้ my god ทุกคน ค่อยทำแล้วกันทุกคนค่อยทำแล้วกันมานานอ่ะมันนานไปอ่ะ25คือต้องทำตัวหน้าให้เวล25ก็คือนานไปอ่ะเดี๋ยวค่อยทำที่หลังแล้วกันทุกคนก็คลิปนี้มีประมาณนี้ครับวิธีใส่ตัวได้13ตัวนะณตอนนี้นะ13ตัวถ้าสมมติถ้าพี่ทำภารกิจนี้เสร็จใช่ไหมทำภารกิจนี้เสร็จพี่ก็มี14ตัวด่านนี้อีกเห็นไหมภารกิจเนี่ยก็ได้โอ้โหแต่ละภารกิจโคตรยากเลยก็เป็น15ตัวนะถ้าพี่ทำภารกิจนี้เสร็จก็เป็น15ตัว15อันนี้อีก เห็นไหมอันนี้อีกทุกคน อันนี้ก็เป็น16ตัว นู่นด่านต่อไปก็ ด่านต่อไปก็โอ้โห แต่กว่าจะปลดน่าจะนานน่าดูทุกคน250 QN เลยเยอะมากเลยนะทุกคนอุ้ยด่านใหญ่มากเลยนะด่านต่อไปทุกคน โคตรโหดเลยแต่ละด่านเนี่ยโคตรโหดเลยพี่ไม่รู้ว่าถึงด่านไหนกันแล้วนะตอนเนี้ยไม่รู้ว่ามีกี่ด่านแล้วนะครับทุกคนก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าน้องๆชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับสำคัญเลยนะครับก็กดไลค์กันเยอะๆนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปอีกนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you class บ๊ายบาย
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน แค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ ทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้ smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักศักดิ์